รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์สีกองทัพบก ร่วมกับ บริษัท มันดี โปรดักชั่น จำกัด เสนอ รายการร้อยอาชีพพลิกฝัน บริษัท การีน่าออนไลน์ประเทศไทย จำกัด บริษัท มันเวิร์คโปรดักชั่น จำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาชีพหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาร่ำเรียนมานะคะ แต่ถือว่าเขาได้รวบรวมเอาสิ่งที่เรียนมานั่นแหละค่ะ มาทำสร้างสรรค์ให้เป็นร้านร้านหนึ่งค่ะ ร้านที่จอยว่านะคะ นั่นก็คือร้านกาแฟค่ะ อยู่แถวๆวังหินนี่เองนะคะเดี๋ยวอยู่แถวๆด้านหน้านี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะมาเจอแล้วค่ะกับร้านกาแฟร้านนี้จอยนัดกับเจ้าของร้านไว้ค่ะ กับร้าน 1839 Cafe and Gallery ค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขามีกิมมิกยังไงทำไมถึงต้องชื่อ 1839 แต่ว่าแง้มนิดนึงค่ะว่าเจ้าของร้านเนี่ยทำอาชีพเป็นช่างภาพอ้าวแล้วทำไมช่างภาพต้องมาอยู่ที่ร้านกาแฟ หรือว่าทำไมต้องมาเปิดร้านกาแฟ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม งงเหมือนกันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปพบเขาทั้งสองคนกันเลยค่ะ ข้างในค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าวมีเมนูด้วยนะคะนี่ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมา ที่กว่าจะมาเป็นร้านสวยๆ ในชื่อ 1839 Cafe Gallery สักครู่ค่ะ
บริษัท การีน่า ออนไลน์ ประเทศไทย จำกัด บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจอยก็มาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ กับร้านกาแฟน่ารักน่ารักค่ะ ที่เรียกว่ามีคอนเซ็ปต์ที่หลากหลายค่ะ เพราะว่าเขารวมหลากหลายจริงๆค่ะไว้ที่ร้านนี้ร้านเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ กับเจ้าของร้านทั้งคู่กันเลยนะคะ พี่พลอยแล้วก็พี่ตึงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พลอยกับพี่ตึงเป็นเพื่อนกัน
ก็จริงๆร้านนี้เจ้าของร้านมีทั้งหมด4 คน
สี่คน ร้านนี้มีแนวคิดอะไรบ้างคะพอเข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ต้องเกี่ยวกับเรื่องของถ่ายรูปหรือเปล่าเพราะเดินมาปุ๊บเจอกล้องก่อนเลย
หลักๆก็เป็นเอาง่ายๆคือเป็นคาเฟ่กล้อง
ค่ะ
ก็คือมีกล้องเก่ากล้องฟิล์มพวกโพลารอยด์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะให้คนที่เข้ามาเนี่ยได้มาแบบ สัมผัสได้มาลองประสบการณ์การถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์มแล้วก็เหมือนกับได้มานั่งแชร์ไอเดียกันที่ร้านเพราะว่าที่ร้านนี่เราเปิดเป็น community เล็กให้นั่งเล่นคุยกันได้โดยที่แบบ
อืม
ไม่ต้องจ่ายค่า Wi-Fi ไม่ต้องเสียค่าเสียบปลั๊กอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะแล้วนอกจากนั้นล่ะคะในเรื่องของกล้อง ต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับกล้องแน่เลย คือต้องชอบถ่ายภาพหรือว่าอะไรหรือเปล่า
ใช่ เจ้าของร้านก็ส่วนใหญ่3คนเป็นช่างภาพอีกคนหนึ่งเป็น graphic designer
อ๋อ
เราก็เลยเหมือนกับว่าเห็นว่าแบบ
ค่ะ
เฮ้ยมันยังไม่มีคาเฟ่กล้องนี่นะเราช่างภาพที่เมืองไทยก็เยอะ เลยอยากให้มันมีคาเฟ่กล้องขึ้นมาอันนึงแบบเผื่อว่าช่างภาพหลายๆคนที่เขาอยากจะมาลองพูดคุยเปลี่ยนประสบการณ์กันกับที่ร้านก็ได้
อืม ค่ะ รูปต่างๆล่ะคะ อันนี้เป็นรูปฝีมือของพวกพี่กันเลย
ใช่ค่ะแต่วันนี้ที่โชว์ก็คือเป็นของพลอยคนเดียว
อ๋อ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือที่ร้านจะมีนิทรรศการรูปทุกๆเดือนถึง2เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรูปจากบรรดาแฟนเพจต่างๆเงี้ยที่เราประกวดเข้ามาแล้วเราก็มาแปะที่ร้านเราไปสั่งไปปริ้นใส่กรอบให้ฟรีแล้วก็มาแปะพอหมดงานนิทรรศการก็คือสามารถเอากลับบ้านได้
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกว่าจริงๆแล้วมีกิมมิคของร้าน
ใช่ค่ะ
หลากหลาย
ใช่
เริ่มมาจากความชอบเกี่ยวกับเรื่องของกล้องก่อน
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นความถนัด
ใช
ในส่วนตัว่แล้วปกติค่ะคนที่เป็นตากล้องช่างภาพหรือว่า graphic design ส่วนมากก็จะต้องอยากออกไปตามสถานที่ต่างๆไม่ได้แบบว่าเอ๊ะแล้วทำไมอยู่ๆจะต้องมาเป็นร้านกาแฟล่ะคะ
ถูกต้อง คือมันเหมือนกับว่าเราสังเกตว่าหลายๆคนเนี่ยไปทำงานร้านกาแฟหรือร้านอาหารร้าน24ชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า มันยังไม่มีที่ไหนที่เหมือนกับว่าทั้งเป็นทั้งสถานที่ทำงานได้ด้วยและเป็นเหมือนกับไอเดียจุดประกายงานให้เขาได้ด้วยถ้ามาที่นี่คือเรามีทั้งหนังสือมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันเงี้ยก็เหมือนกับว่ามาช่วยกันสร้างไอเดียให้เขาขึ้นมาดีกว่า
แปลว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมีคนที่รักกล้องหรือว่าชอบถ่ายภาพเข้ามานั่ง
ใช่
พี่พลอยกับพี่ตึงก็จะเข้าไปคุยด้วย
ก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาคุยกับเราเองด้วยซ้ำประมาณว่าร้านนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาก็ยังไม่เคยเจอที่อื่นอะไรเงี้ยเราก็มาแลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ยเป็นช่างภาพเหมือนกันหรอเป็น
ส่วนมาก เหรอคะ
graphic design เหมือนกันหรอ
มีอันแลกเปลี่ยนงานกันด้วยเนาะ
ใช่ก็คุยกันแลกเปลี่ยน connection กันอย่างนี้เพราะส่วนใหญ่ที่มาก็จะมีทั้งนักวาดการ์ตูนครีเอทีฟผู้กำกับมานั่งเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ว้าว ค่ะ
เพราะว่าร้านเราเปิดก็ค่อนข้างดึกนิดนึงเพราะว่าเราเข้าใจ nature ของการทำงานแบบนี้เนาะ
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะทำไมถึงเป็น1839
ก็พอได้ธีมว่าเป็นคาเฟ่กล้องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมาหาชื่อที่มันลงตัวแต่เราไม่อยากตั้งชื่อง่ายๆเกินไปมันก็จะดูแบบไม่มีกิมมิค ปี 1839นะคะเป็นปีแรกที่มีการเซลฟี่บนโลกใบนี้
เซลฟี่อย่างนี้ใช่ไหมที่ไทย
ใช่ โดยใช้กล้องตัวใหญ่เซลฟี่คือเป็นสมัย
เหรอถือไม่ไหวนะ
ดึกดำบรรพ์ใช่คือเขาต้องแบบใช้สายกดมีขาตั้งใช้สายกด พอเราเห็นนี้เรารู้สึกว่ามันเฮ้ยมัน DIY นะ พอร้านเราก็สร้างทุกอย่างขึ้นมาเองเราทำเองออกแบบเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ เราก็เลยเอามาเป็นชื่อร้านดีกว่าประมาณนี้
ก็เลยกลายเป็น 1839 Cafe and Gallery เนื่องจากมีภาพวาดอะไรต่างๆด้วยและนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถ้าเกิดในช่วงแรกนะคะคุณผู้ชมเห็นค่ะว่าทุกอย่างของที่รับประทานของห่วานหรือว่าเป็นน้ำก็จะเป็นแบบแนว
Cafe and Gallery ต้อง ใช
DIY แบบ
ใช่
ที่เหมือนคิดขึ้นมาเองมาทำเอง
คือให้คนที่มาทานได้ร่วมสนุกหรือได้มีไอเดียกับการทำอะไรที่ร้านมากขึ้น
น่ารักมากๆเลยมีใครบอกไหมคะว่าเหมือนแบบเอ้ยไปอยู่ญี่ปุ่นน่ะเพราะญี่ปุ่นเขาก็จะชอบอย่างเงี้ยเขาจะชอบแบบนี้อะไร
มี มีลูกค้าญี่ปุ่นมาเหมือนกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยร้านนี่บรรยากาศเหมือนที่นู่นเลยเนาะเพราะว่าหนังสือหลายเล่มที่เราซื้อมาก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
แต่ว่าจริงๆชอบแนวคิดของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเลยหรือเปล่า
ชอบความเรียบง่ายแต่มีการบอกเล่าเรื่องราว โดยที่มันไม่ได้
มีการแฝงเรื่องราวไว้
ใช่ไม่ได้เยอะแล้วโทนสีร้านด้วยเนี่ยก็เป็นโทนสีที่แบบอบอุ่น
ค่ะ
ไม่อยากให้เข้ามาเรารู้สึกว่ามันมืดมันทะมึนไปหมดประมาณนี้ค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของที่บอกว่ารวมหลากหลายจริงๆอาหารหรือว่าน้ำเนี่ยก็เป็นแบบ DIY ให้ได้ร่วมทำด้วยนะคะให้มีความสนุกมากขึ้นมีกิมมิคมากขึ้นมีกล้องไว้ให้ดูมีรูปเป็นแกลเลอรี่ไว้ให้ได้ลองสัมผัสกันนะคะนอกจากนั้นยังมีน้องแมวอีกด้วย
ใช่ ใช่
คือรวมทุกอย่างเลยจริงๆคือมาที่นี่แล้วเบ็ดเสร็จครบ
คือแมวนี่เลี้ยงเองก่อนด้วยความชอบส่วนตัว
ค่ะ
แล้วพอเราเอาเขาลงมาเล่นข้างล่างลูกค้าก็ติดใจ บางคนนึกว่าเป็นคาเฟ่แมวแต่จริงๆจริงๆเราไม่ใช่
ใช่ใช่ คือบางคนอาจจะคิดว่าเพราะว่าคาเฟ่แมวเนี่ยมีเยอะนะคะแต่นี่คือทั้งแมวทั้งกล้องก็แปลว่าคุณสามารถมาเซลฟี่กับแมวได้ด้วย
<laughs> ใช่อ่ะ ใช่คือเหมือนกับเรามองว่าคนที่มาดูแมวนี่เขาจะชอบความมุ้งมิ้งมันก็ contrast กับกล้องที่แบบอาจจะเป็นผู้ชายมาดูหรือเปล่า ก็จะได้ target group หลายๆอย่างได้
ค่ะอันนี้เรียกว่าจริงๆเป็นเรื่องของการตลาดด้วยแหละใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราเนี่ยจัดร้านทั่วๆไปธรรมดาเพนๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ชักจูงลูกค้า
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีแฝงเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันนะคะว่าพี่พลอยกับพี่ตึงเนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่จะเป็นแง่คิดมาฝากกันกับคุณผู้ชมเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมีเกิดไอเดียปิ๊งๆแล้วอยากจะไปเปิดร้านกาแฟเองก็ได้นะคะมาดูกันค่ะว่าการตลาดของเขาเป็นยังไงค่ะในช่วงหน้าค่ะ
บริษัท การีน่า ออนไลน์ ประเทศไทย จำกัด บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับนะคะในเรื่องของการตลาดหรือว่าในเรื่องของที่จะสร้างกิมมิคให้กับร้านค่ะนี่พี่พลอยกับพี่ตึงนะคะเรียกว่าเป็นขนม DIY ค่ะยังไงบ้างคะ
ใช่ คือตัวหลักๆของเราค่ะจะเป็น analog set ตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้
ใช่เพราะว่าพวกน้ำต่างๆเราไปแช่แข็งแต่ว่าปรับเปลี่ยนสูตรนิดหน่อยให้มันเหมาะกับการ มากินพร้อมละลายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีทั้งโกโก้ชาเขียวชาไทยแล้วก็กาแฟ
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ
โกโก้ค่ะ
อันนี้โกโก้นะคะเราก็
ใช่ค่ะ เทนมลงไปก่อน
เทลงไปแล้วแต่ความชอบอย่างนี้ค่ะคือถ้าเกิด
ใช่ค่ะ ซึ่งนมเนี่ยถ้าไม่พอเราก็เติมใหม่ให้ได้เป็น refill ค่ะ
นมน้อยก็ได้ โอเค นี่เทนมลงไปอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ความพอใจ บางคนบอกว่าไม่อยากได้หวานมากก็ได้เหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าโดยปกติเขา
ใช่เพราะว่าจริงๆจริงๆตัวน้ำแข็งเนี่ยค่ะมันหวานน้อยมาก
ต้องเททั้งหมด
เราเลยมีตัวไซรัปมาให้ด้วย
ค่ะ
ก็คือสามารถเทไซรัปเพิ่มได้ตามความชอบเหมือนกัน ไซรัปนี่ก็
แล้วแต่ความชอบ
ใช่ ประมาณนี้น่าจะพอแล้วแล้วก็ใส่นมเพิ่มก็ได้ค่ะ คราวนี้ก็ใช้ช้อนคนหรือใช้หลอดคนได้หมดเลยค่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนเราได้มีส่วนร่วม
ใช่แล้วมันค่อนข้างจะ slow life มากเพราะว่าต้องรอน้ำแข็ง
เออ ใช่
ละลายก่อน ก็กินเรื่อยๆแก้วหนึ่งอยู่ได้ประมาณ2
ชิม
ชั่วโมง
ครึ่งวันเลยเหรอ <laughs> ก็จริงๆเราสามารถที่จะนำไปทำได้เหมือนที่บ้านมีน้องๆหรือว่ามีเรียกว่ามีปาร์ตี้ก็เอาแบบนี้ไปทำก็ได้ก็ถือว่ามีความสนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะนอกจากนั้นมีตรงตัวนี้
ตัวนี้เป็นเค้กหมักค่ะเป็นเค้กอบ
ข้างล่างเป็นเค้ก
เป็น อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตค่ะเรามีหลายรสให้เลือกเหมือนกันก็คือลูกค้าสามารถเลือกรสเค้กแล้วก็เลือกรสไอติมได้
ค่ะ ไม่เท
ใช่
ข้างล่างก็จะเป็นชั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเค้ก
ซึ่งอันนี้เป็นสูตรที่ร้านเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเองให้มันเหมาะสมที่สุดเนาะ
อร่อย
ก็อันนี้จะเน้นเป็นให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับ unique นิดนึง
ค่ะตัวต่อไป
ก็เป็น rainbow โซดาค่ะ ช่วงนี้อาจ
โซดา
จะเห็นบ่อยแล้วนะหลายที่ก็เริ่มขายอยู่เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้นะแนะนำก่อนว่าถ่ายรูป
เฮ้ย
ให้เสร็จแล้วคน
อ๋อต้องคนด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้าไม่คนเนี่ยความหวานของแต่ละชั้นมันต่างกัน แต่พอคนออกมาเนี่ย
แต่อันนี้ไม่ได้มีแอลกอฮอล์ใดๆทำเหมือนกับแต่ว่าเหมือนคล้ายๆกับ
ไม่มีค่ะ
เวลาที่เขามี
เหมือนค็อกเทลแต่จริงๆเป็นม็อกเทลนะก็คือแบบไม่มีแอลกอฮอล์เป็นโซดา หวานๆเปรี้ยวๆจะขายดีช่วง
อร่อยมากค่ะ
summer เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะแบบร้อนๆนะแล้วทานอะไรอย่างนี้นะเรียกว่าสุดยอดเลยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูแนะนำนะคะแต่จริงๆแล้วที่ร้านนี้ก็ยังมีทั้งสปาเกตตี้เห็นบอกพี่ตึงทำอร่อยมากหน้าตาอย่างนี้ทำอาหารอร่อยเยี่ยมเลย
ใช่ ใช่ หัวร้อนนี่คืออะไร
พอได้ใช่ไหมพอได้ต้องมาลองชิมดูนะคะส่วนในเรื่องของอาหารต่างๆค่ะแต่ว่าทุกอย่างก็เรียกว่ามีกิมมิคหมดแหละ
<laughs> ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการตลาดของที่นี่ถือว่ามีความสำคัญขนาดไหนบ้าง
ก็สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่หาจุดเด่นของร้านหรือหากิมมิคให้ร้านเนี่ยร้านเราก็จะกลืนๆกับ ร้านกาแฟซึ่งช่วงนี้ก็เยอะ
เยอะมาก
มากๆเลยทีเดียวก็เลยจะต้องหาจุดเด่นให้ร้านก่อน
ค่ะ ค่ะเหมือนเวลาการทำอะไรในหลายๆอย่างถ้าสมมติว่าการถ่ายรูปเราก็ต้องสร้างจุดเด่นให้กับ
ใช่
ใช่ครับ
รูปนั้นด้วยหรือว่าเป็นในเรื่องของเวลาสมมติพี่ถ่ายรูปพี่ก็ต้องมีเหมือนสไตล์ของตัวเอง
ใช่
ใช่ครับ
เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเนี่ยมันเป็นสไตล์ของฉันหรือเปล่า
ถูกต้อง
ต้องเป็นแบบนั้น
ใช่
ค่ะ
เหมือนกันร้านกาแฟก็เหมือนกัน
ค่ะในเรื่องของโซเชียลล่ะคะเรามีการแบบบอกต่อหรือว่ามีอย่างเช่นที่พี่พลอยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครส่งรูปมาเราจะมีการจัดนิทรรศการ
ใช่ค่ะ
รูปถ่ายแล้วก็นำรูปนั้นให้กับ สำหรับบุคคลที่เขาส่งรูปมาด้วย
ใช่ ก็ส่วนใหญ่หลักๆโซเชียลที่เราใช้คือ Facebook กับ Instagram
ค่ะ
ซึ่งสองอย่างนี้ค่อนข้างจะ work มากๆเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้ร้านเป็นที่รู้จักก็คือพันทิป
พันทิป
ค่ะ
เพราะว่ามีลูกค้ามารีวิวแล้วก็ไปโพสต์บ้างอย่างเงี้ยค่ะ บางทีลูกค้าแน่นร้านเลยเราก็จะถามลูกค้าตลอดว่าเอ๊ะอันนี้เห็นร้านมาจากไหนหรือว่าตามใครมาหรือเปล่าเนี่ยค่ะเพื่อเช็คว่าเราควรไปเจาะตลาดกลุ่มไหนที่มากที่สุดประมาณนี้
ร้านนี้เปิดมา
ธันวานี้จะครบ1 ปีแล้วค่ะ
ครบ1ปีแต่ว่ามั่นใจว่าในช่วงแรกๆเนี่ยน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการว่าเอ้ยคนไม่รู้จักก็ยังไม่ค่อยมีคนเราใช้วิธีการหรือว่ามีแรงจูงใจยังไงให้กำลังใจตัวเองยังไงในการที่จะแบบ
ค่ะ
น่ะเดี๋ยวต่อไปในอนาคตจะต้องมีคนรู้จัก
เรามองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างระยะยาวนิดนึงเราให้เวลากับมันคือช่วงแรกเนี่ยเราได้เพื่อนที่ค่อนข้างดีด้วยแหละเพื่อนก็เป็นที่รู้จักในหมู่แบบออนไลน์อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ให้เพื่อนมาช่วยเช็คอินช่วยโปรโมทร้านให้ประมาณนี้แล้วก็ตามหาคนที่สามารถจะช่วยโปรโมทร้านเราทั้งในพันทิปใน Instagram อย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างจะช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในการถ้าสมมติว่าเราอยากจะสร้างกิจการอะไรเล็กๆน้อยๆบางที่เนี่ยก็คิด เหมือนทำอะไรขึ้นมาเองแล้วอยากจะให้บอกต่อก็สามารถที่จะใช้ช่องทางเหล่านี้
ใช่ค่ะ
ใช่
เป็นการตลาดอย่างหนึ่งได้เหมือนกันและอย่างอื่นล่ะคะจริงๆแล้วเป็นช่างภาพแต่ต้องพลิกตัวเองมาทำทั้งร้านกาแฟด้วยช่างภาพด้วยเนื่องมาจากว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะปัจจุบันด้วยในเศรษฐกิจหลากหลายด้วยใช่ไหมคะมีการให้กำลังใจตัวเองยังไงคะที่จะแบบว่ายังคงอยู่ในเศรษฐกิจแบบนี้
เรามองว่า เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้เนาะคือถ้าบางทีมันมีปัญหาเนี่ยปัญหามันคงไม่อยู่กับเราตลอดไปก็เหมือนกับตอนที่เราประสบความสำเร็จมันก็ไม่อยู่กับเราตลอดไป คือเราสามารถเอาปัญหามาแก้ไขแล้วทำให้มันดีขึ้นได้พลอยมองแบบนี้มากกว่า
อย่างพี่ตึงอะคะ
ก็ คือตอนเนี้ยยังแบบว่าเออโอเคยังมีแรงที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเงี้ยก็ทำเลยลงมือทำเลยอย่าไปรอช้าอะไรเงี้ยคิดอะไรได้ปุ๊บลงมือทำเลย
มันจะเกิดขึ้นเองมันจะมีผลเกิดขึ้นเอง
ใช่ครับ ใช่
นะคะถือว่าจริงๆก็เป็นการให้กำลังใจกับตัวเราเองว่า
ใช่
ปัญหามันไม่ได้อยู่กับคุณผู้ชมตลอดนะคะ
ใช่
ตอนนี้ใครกำลังตกงานอยู่หรือว่าใครไม่มีอะไรทำช่วงนี้ก็ลองหาค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของเราเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเราเองแล้วก็จะเกิดเรียกว่ารูปแบบใหม่ๆแบบนี้นำมาผสมผสานกันอย่างที่พี่พลอยบอกก็คือทั้งชอบภาพทั้งชอบเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพชอบทำขนมด้วยแล้วก็ชอบพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยชอบแมวด้วยเอามารวมหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่เป็นหลายอย่างมากเลยตอนนี้ที่ร้าน
เอามารวมหมดเลยแล้วก็เลยกลายเป็นกิมมิคหนึ่งของร้านนี้กับร้านชื่อ 1839 Cafe and Gallery ค่ะอยากให้ทั้งคู่ฝากกับคุณผู้ชมว่าถ้าสมมติว่าอยากมาร้านนี้มายังไงอยู่ที่ไหน
ได้ค่ะก็ร้าน 1839 Cafe and Gallery นะคะอยู่ที่ถนนลาดพร้าววังหินค่ะปากซอยลาดพร้าววังหิน 62 นะคะเรามี Facebook 1839 Cafe and Gallery นะคะมี IG 1839 Cafe ค่ะก็ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็โทรสอบถามได้นะคะที่ 0846415141 ค่ะ
ได้เลยนะคะแล้วก็จะได้เจอเรียกว่าเจ้าของร้านน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะให้ความเป็นกันเองแล้วก็พูดคุยกันได้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับกล้อง <laughs> ทุกเรื่องเรื่องอื่นด้วยเรื่อง
เรื่องอื่นก็ได้นะ
ได้ครับ
เงินได้ด้วยเหรอคะพี่
<laughs> เรื่องเงินนี่อาจจะแบบ
อ๋อ
ช่วยกันนั่งเครียดหรือเปล่า
นะคะก็มาพูดคุยกันได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่นี่ค่ะกับร้านน่ารักแบบนี้นะคะกับร้าน 1839 Cafe and Gallery ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่พลอยแล้วก็พี่ตึงมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ได้ ขอบคุณค่ะ
ผู้ชมคะอย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วเรามีความฝันเราก็เดินตามหามันค่ะสิ่งเดียวที่ทำได้คือการให้กำลังใจตัวเองอย่าคิดว่าเราแบกรับปัญหาทุกอย่างไว้เพียงคนเดียวค่ะปัญหานั้นนะคะเราจะต้องแก้ได้ค่ะถ้าเกิดเราเห็นคนรอบข้างอย่างนี้นะคะมีเพื่อนๆที่ดีมาร่วมกลุ่มกันมาช่วยกันสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะอย่าลืมค่ะให้กำลังใจตัวเองนะคะแล้วก็อย่าท้อค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการร้อยอาชีพพลิกฝันต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเราสามคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ